ปกป้องลูกน้อยจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างไร หมอเด็กมีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นเลยเราอยากให้รู้ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ค่าประมาณเท่าไหร่ที่เราจะต้องระวังนะคะ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มากกว่า ห้าสิบ ค่ะ เป็นค่าที่ว่าอากาศผิดปกติละ อันนี้เราต้องมีมาตรการอะไรที่ต้องทำเพิ่มเติมนะคะ นอกจากค่า พี เอ็ม สองจุดห้า จริงๆ มันจะมีอีกค่าหนึ่งที่เราอาจจะสับสนกันที่อยากให้รู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพอากาศ อีกค่าหนึ่งก็จะเรียกว่าค่า เอ คิว ไอ ค่ะ ค่า เอ คิว ไอ เนี่ยมันแตกต่างจากค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ตรงที่มันไม่ได้ดูแค่ พี เอ็ม สองจุดห้า แต่มันดูเรื่องมลภาวะอากาศอีก ห้า ตัวร่วมด้วยนะคะ ก็คือมี ห้า ตัวอื่นร่วมกับ พี เอ็ม สองจุดห้า เอามาดูรวมกัน หก ตัวนะคะ ค่าตัวนี้มันจะใช้ค่าตัดที่แตกต่างจาก พี เอ็ม สองจุดห้า คือค่า เอ คิว ไอ ที่มากกว่า หนึ่งร้อย ค่ะ คืออากาศเราผิดปกติแล้ว จำสั้นๆว่าถ้าเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย ห้าสิบ แล้วก็ เอ คิว ไอ มากกว่า หนึ่งร้อย นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราต้องไปดูว่าแอปที่เราดูอยู่เนี่ยมันรายงานออกมาเป็นตัวไหนจะได้ไม่สับสนกันเพราะว่าค่ามันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะค่ะ พอเรารู้แล้วว่าอากาศเนี่ยมันมีปัญหาละ สิ่งที่เราต้องทำดีที่สุดก็คงต้องพยายามงดการออกไปข้างนอกบ้าน ออกไปเจออากาศเสี่ยงนะคะ ถ้าจำเป็นต้องไปจริงๆ ก็ไปในระยะสั้นๆ และก็ใส่หน้ากากที่เหมาะสม ต้องบอกเลยว่าหน้ากากที่ดีที่สุดจริงๆ ก็คงต้องบอกว่าเป็น เอ็น เก้าสิบห้า แต่ เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยจะใส่แล้วก็ต้องใส่ให้เหมาะสมด้วยเวลาใส่จะต้องมีการทำ fit test นะคะ ซึ่งพวกนี้เวลาใส่แล้วจะค่อนข้างอึดอัดค่ะ ฉะนั้นแนะนำให้ใส่สั้นๆ แล้วก็ไม่ใส่ตอนออกกำลังกาย แล้วก็บอกเลยว่าในเด็กเนี่ยยากมากที่จะใส่ได้ ฉะนั้นสำหรับในเด็กเนี่ยอาจจะต้องดูหน้ากากในกลุ่มที่เป็นแบบ ทรี ดี หรือว่าที่เป็นสามมิตินะคะ พวกนี้มันจะเป็นหน้ากากพิเศษที่มีหลายชั้น แล้วก็อาจจะมีสารเคลือบบางอย่างที่ช่วยลดการที่มีอากาศเข้ามาช่วยเพิ่มการกรองนะคะ อย่างอื่นที่ทำได้ก็คือนอกจากอยู่บ้านแล้วเราต้องปิดประตูปิดหน้าต่างให้มิดชิดด้วยนะคะนะเพราะว่าพวกลมพวกอากาศที่มันผ่านเข้ามาเนี่ยมันก็เอาตัว พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาด้วยค่ะ นอกจากนี้พอเราอยู่ในบ้านสิ่งที่จะช่วยก็คือเครื่องกรองอากาศค่ะ บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่แต่ละบ้านควรจะต้องมีละเครื่องกรองอากาศเนี่ยมันก็ช่วยลด พี เอ็ม สองจุดห้า ได้จริงค่ะ มีหลากหลายยี่ห้อให้เลือกนะคะ เวลาเลือกก็ต้องเลือกที่มันมีมาตรฐานนะคะ อาจจะมีทริคนิดนึงว่าต้องดูด้วยว่ามันไม่สร้างโอโซนนะคะ เพราะโอโซนเนี่ยมันอยู่กับเราไม่ได้นะคะ ต้องเลือกขนาดที่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าบางคนห้องใหญ่มากแต่เครื่องกรองนิดเดียวก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพที่เหมาะสม ก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วยเนาะ การดูแลสุขภาพที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการกินอาหารให้ครบ ห้า หมู่นะคะ ในส่วนของพวกผักผลไม้เนี่ยก็เป็นตัวที่สำคัญมาก เพราะว่าพวกนี้บางส่วนมันจะมีเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะไปช่วยลดการอักเสบของการอักเสบที่เกิดจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ค่ะ แล้วก็พยายามดื่มน้ำบ่อยๆค่ะ หกถึงแปด แก้วต่อวันค่ะ